เจี๊ยบ-กุลธิดา ประชากุลนะคะ เป็นศิลปินวาดภาพแนวร่วมสมัยค่ะ นิยามของเจี๊ยบก็คือเอ่อเป็นศิลปินวาดภาพแนวร่วมสมัยค่ะ เป็นศิลปินพลัดถิ่น ใช้เวลาประมาณ สี่ ปีค่ะ ตอนเริ่มเนี่ยมันรู้สึกง่ายมาก เพราะเรารู้สึกว่ามันอั้นมานาน แล้วพอเราเริ่มเนี่ยมันพลั่งพลูมาก แต่ตอนที่เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับ anatomy อะค่ะ คือเป็นตอนที่ challenge มาก คือหลังจากที่เราวาดรูปเหมือนกับเป็น contemporary style เป็นเหมือนกับแบบเป็น graphic design นิดๆ พอมาวาดเป็น portrait หรือว่าเป็น figurative painting ปุ๊บเนี่ย สัดส่วนของร่างกายมันต้องได้ค่ะ พอเราเรียนตามหนังสือหรือว่าเรียนตามศิลปินที่เราชอบนะคะ สไตล์เราเนี่ยมันก็จะเหมือนไปตามคนอื่นเขา คือรู้สึกว่าวาดได้เหมือนคนที่เราไปเรียนตามเขาได้เท่าไหร่ก็ตามมัน มันไม่มีความหมายเลยถ้าเราไม่มีสไตล์ของตัวเอง ตอนนั้นเจี๊ยบก็เริ่มมองตัวเอง เริ่มมองคนรอบข้างตัวเองว่าอะไรล่ะที่เราอยากสื่อในงานของเราที่ทำให้เราคืองานของเจี๊ยบ-ประชากุล รูปนี้นะคะคือวาดเมื่อปีที่แล้วเองปี สองพันสิบเก้า แรงบันดาลใจรูปนี้ก็คือเป็นรูปวาดของคู่หมั้นเจี๊ยบนะคะ คือตอนนั้นจริงๆเราจะวาดเป็นของขวัญวันเกิดของเขา แต่งานชิ้นนี้จะบอกตัวเองว่าโอเค อยากจะวาดรูปที่มันเร็วๆ วาดให้มันเสร็จในวันเดียว เป็นรูปรูปสุดท้ายที่เจี๊ยบบอกตัวเองว่าโอเค ต่อไปนี้จะไม่วาดรูปตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเช้าถึงเที่ยงคืนแล้ว เพราะว่าหลังจากที่วาดรูปนี้เสร็จป่วยคือเป็นหวัด หลังจากนั้นมาเจี๊ยบก็เลยบอกตัวเองว่าเออการทำงานศิลปะเนี่ยก็คือต้องค่อยๆทำไป เราต้องเคารพร่างกายของเราแล้วเคารพจิตใจของเราเองด้วยค่ะใช่รูปนี้ชื่อ Rosemary Light นะคะ เป็นรูปที่เจี๊ยบวาดจาก Capture Frame ของหนังหนังเรื่องนี้ชื่อ Class นี้นะคะ แล้วก็ไปเจอช็อตนี้รู้สึกว่ามันมันมีความรู้สึกผูกพันกับตัวเราเอง เพราะว่าตอนเจี๊ยบเป็นเด็กเนี่ย คุณพ่อจะชอบไปตีเทนนิส อยู่ตรงเหมือนกับแบบริมแม่น้ำโขง และริมแม่น้ำโขงเนี่ยมองไปมันก็จะเหมือนเห็นแบบเป็นภูเขาของลาว เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะวาดรูปนี้ แล้วก็อยากจะศึกษาวิธีการใช้แสงของของผู้กำกับนะ ตอนที่วาดรูปนี้จะรู้สึกว่าเหมือนอยากจะเหมือนวาด portrait มาเยอะ แล้วก็อยากจะเล่าอะไรที่มันเป็นเหมือนกับ capture scene นะคะ เหมือนกับแบบเป็นเรื่องราวหยุดเวลาของเรื่องราวเรื่องราวนึง อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย Night Talk ตอนที่เจี๊ยบทำ Night Talk เจี๊ยบบอกตัวเองว่าเจี๊ยบจะทำทุกอย่างที่มันตรงข้ามกับสิ่งที่เจี๊ยบเคยรู้เคยทำ แล้วก็สิ่งที่เหมือนกับคล้ายๆเป็น comfort zone รู้สึกว่างานที่เราทำเนี่ยบางครั้งมันเราทำได้ดีมากแล้วรู้สึกว่าบางครั้งมันมันทำให้เราตันนะคะ แต่ว่าพองานนี้ปุ๊บเจี๊ยบรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันใหม่สไตล์เทคนิคที่เจี๊ยบวาดคือเจี๊ยบไม่รู้เลยว่าวาดยังไง วาดไปตามสัญชาตญาณเลยค่ะว่าโอ้เราจะเริ่มอย่างนี้ใส่สีอย่างนี้ทบสีไปอย่างนี้ ส่วนเรื่องราวของรูปรูปนี้นะคือเจี๊ยบอยากจะเล่าเหมือนชีวิตของตัวเองผ่านทางภาพวาดผ่านทางมุมมองของเพื่อนเจี๊ยบที่เจี๊ยบเหมือนได้เห็นได้ศึกษาได้ได้ใช้ชีวิตกับเขาในยุโรปอะค่ะในในเบอร์ลินตอนนั้นเจี๊ยบรู้สึกว่าชีวิตหรือไลฟ์สไตล์หรือว่ามุมมองมุมมองนี้มันเป็นมุมมองของคนเอเชียที่เจี๊ยบเห็นในยุโรปนะคะแต่ว่ามันยังเจี๊ยบยังไม่เห็นมุมมองมุมมองนี้ในภาพวาดเจี๊ยบเลยรู้สึกว่าเราอยากจะ รวมตัวเองเข้าไปในงานศิลปะ เพื่อจะให้ตัวเองรู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำอ่ะมันมันมีความหมายสำหรับตัวเราเอง ภาพนี้ได้รางวัล BP Portrait Award ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ จาก National Portrait Gallery London ค่ะ เป็นรางวัลที่ มีความสำคัญมากในในวงการ contemporary art นะคะในระดับโลก นอกจากที่ว่าภูมิใจที่ที่ตัวเองได้รางวัลแล้ว แต่ว่าภูมิใจที่ ภาพที่เล่าถึงถึงชีวิตของคนเอเชียพลัดถิ่นรู้สึกภูมิใจที่เราสื่อสารความหมายได้ผ่านงานของเราผ่านทาง figure ที่เป็นคนเอเชีย สังคมที่เราอยู่ในที่ต่างๆเนี่ย มันมีผลกับงานศิลปะของเราแน่ๆ อย่างเช่นตอนที่เจี๊ยบอยู่ลอนดอนเนี่ยมันจะเป็น portrait painting เพราะว่าได้แรงบันดาลใจจากตอนที่ไปดูงานที่ National Portrait Gallery นะคะ แล้วก็เจี๊ยบรู้สึกว่าให้ความสำคัญสำหรับ งาน portrait มากๆ เราก็รู้สึกว่าตรงนั้นแหละที่เป็นจุดที่แรงบันดาลใจเรามาก ที่เราจะพูดถึง portrait ได้ เราจะเล่าเรื่องถึง figurative ความเป็นคน เรารู้สึกสบายใจที่จะเล่าเพราะว่าใครๆเขาก็ทำกัน แล้วก็ตอนที่เราไปอยู่เบอร์ลินเนี่ยเหมือนทุกอย่างมุมมองมันเปลี่ยนไปเลยแบบปรับเป็นแบบหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะว่าที่เบอร์ลินเนี่ยเขาชอบแบบเนี้ยงานเป็นแนวแบบ installation art หรือว่าเป็นเป็น conceptual art เหมือนงานที่เราเคยชอบพอมาอยู่เบอร์ลินปุ๊บมันไม่มีเลยมันเขาไม่สนใจเกี่ยวกับ portrait painting เลย เพราะว่า background มันมาจากการวาดรูปราชินีหรือว่าพระราชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอมันเหมือนมี revolution เข้ามา เขาก็เลยเลิกที่จะไปพูดถึงงาน portrait งานศิลปะเขาจะเปลี่ยนไปมันจะพูดถึงความรู้สึกมากกว่าภาพลักษณ์ภายนอก เพราะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรากลับเข้าไปค้นความรู้สึกภายในของเรา แล้วก็เหมือนกับว่าค้นแล้วก็เปิดมันออกมาในอีกมุมมองนึงแล้วพอเรามาอยู่ฝรั่งเศสเราก็ได้อิทธิพลในการมุมมองของความสวยงาม เรารู้สึกว่าเรายอมรับความเป็นฟรุ้งฟริ้งของเรามากขึ้น เรายอมรับความเป็นเอเชียของเรามากขึ้น หรือเหมือน pattern ที่เป็น pattern เอเชียอะไรเงี้ยที่ฝรั่งเศสเขา เหมือนเขามีวิธีเสนอความงามในรูปแบบต่างๆ ได้มีสุนทรียภาพนะคะมีรสนิยมวิธีเสนอมุมมองเสนอแปลนบ้านเมืองของเขามันจะรู้สึกมันมีรสนิยมค่ะเรารู้สึกว่าเราก็ได้จับความรู้สึกนั้นเอามาให้มันลบเหลี่ยมความแข็งที่มาจากเบอร์ลินเออนี่ค่ะ รวมๆที่มาจาก คืออิทธิพลที่เรา ได้มาจากแต่ละที่ที่เราอยู่ค่ะภาพวาดของเจี๊ยบเปลี่ยนแปลงมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วที่ชนะชิ้น Night Talk ค่ะก็คือจะเปลี่ยนแปลงในมุมมองที่เจี๊ยบจะอยากจะเล่าเรื่องราวของมุมมองชีวิตของคนเอเชียคือไม่ใช่คนเอเชียคือคนไทยคนญี่ปุ่นคนจีนนะคะคือ คนเอเชียใน whole ค่ะคือ race คือเป็นคนเอเชียโดยรวมว่านี่แหละคือมุมมองที่จะเห็นที่เจี๊ยบสังเกตจากชีวิตที่อยู่ในยุโรปเราเราเห็นมุมมองของคนเอเชียในอีกแบบหนึ่งคนเอเชียใน แนวร่วมกันเราเห็นในที่ต่างๆที่เราไปในที่ gallery ที่คาเฟ่เราอยากจะจับความรู้สึกนี้ค่ะมาจับมุมมองมุมมองนั้นเนี่ยมาเล่าให้ฟังแล้วก็เอา ชีวิตของคนเอเชียในมุมมองนั้นเนี่ยมาใส่ในงานศิลปะ แล้วก็เจี๊ยบอยากจะทำงานที่รู้สึกว่าที่งานของเจี๊ยบเนี่ยจะเล่าเรื่องราวของคนเอเชีย แล้วก็เหมือนจะมาจุดจุดหนึ่งจุดกำเนิดในงานศิลปะนะคะที่เล่าถึงถึงชีวิตของคนเอเชีย แล้วก็ลงลึกถึงถึงภาพลักษณ์ของคนเอเชียที่เรายังไม่มีในงานศิลปะทั่วไปนะคะแต่เจี๊ยบรู้สึกว่าคนเอเชียเรายังไม่มีงานที่เรารู้สึกว่าเราย้อนกลับไปผูกตัวเองเข้าไปร่วมในงานศิลปะได้ เรารู้สึกว่างานศิลปะกับตัวเรามันแยกจากกันมันมันไม่มีจุดร่วมเดียวกัน มันไม่มีมุมมองหรือภาพที่จะรวมเราเข้าไปในงานศิลปะได้ คือตรงนี้ค่ะที่เจี๊ยบอยากจะทำงานศิลปะที่คนในยุคของเราสามารถที่จะรวมตัวเองเข้าไปในงานศิลปะได้ เด็กเอ่อ generation ใหม่อาจจะเกิดมาใน generation ที่อ๋อมีงานศิลปะของคนคนนี้อาจจะเจี๊ยบถ้าเกิดเจี๊ยบทำงานได้ <laughs> ทำทำได้ตามที่คาดนะคืออ๋อมีงานของเจี๊ยบประชากุลเล่าถึงชีวิตของคนเอเชียในต่างแดน ศิลปะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่อยู่ชิดในตัวเรา ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของคนยุโรป ไม่ใช่เรื่องของคนฝรั่ง เป็นเรื่องของคนเอเชียเหมือนกันนะคะ